ฮากวกวกเลยล่ะ จักเป็นแนวใด บ่คือเก่า แต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็สิได้เงิน อั่น YouTube อีกรอบแล้วล่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ด สั่วฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดก็สิได้เงินหลายเติบอยู่ติ ยี่สิบเอ็ดก็ได้เงินอีกรอบแล้วล่ะ พอได้ อั่น ใช้ค่านมหลานน่ะ <laughs> พอได้ใช้ค่านมเลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป กลับยามมื้อคืนเนาะขึ้นไว้โลด ขึ้นไว้แล้วก็ให้พี่น้องเราล่ะไปเบิ่งช่วย พี่น้องเรามีผู้ใดก็ไปเบิ่งช่วยกันโลด เอาโทรศัพท์ ไปให้ จักสองสามเครื่องน่ะ ถิ้มไว้ให้ สวัสดีค่ะพี่ยามาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ อันนี้ลูกเต้าก็บ่ฮัวซาเบิ่งให้แม่ดอก คันลูกเต้าช่วย พี่น้องช่วยก็ไคอยู่ อั่น บ่ฮัวซา แต่ปานนั้นยัง อั่น บอกให้เรา เซาเฮ็ดอยู่ ว่าย้าน อั่น เราเว้าบ่ บ่ดีย้าน อั่น เขาจับ เพราะว่า จักไผสิมาจับ <laughs> เราบ่ได้เว้าผิดอิหยังก็ดาย แม่คัก อีแม่เลาอายุหลายแล้ว แปดสิบกว่าปีแล้ว เลาก็ย้าน เลาย้านลูกติดคุกซ้ำเฒ่า อั่น ไปเว้าอิหยังย้านเขาจับติดคุก ห่าเที่ยไปเว้าหลงหน้าหลงหลังว่าซั้นเลาว่า <laughs> เลา เลยว่า อ้าว ข้อยผ่านการตรวจสอบเบิดเขาสิมานั่นหยัง ข้อยบ่ได้เว้าผิดแหมว่าซั้น เลาก็ดาย สวัสดีค่ะทุกท่านในห้องส่ง อั่น เจ้าแฮ่งมีเวลาเฮ็ด Shorts หลาย เจ้าคือบ่เฮ็ด Shorts โลด Shorts น่ะคน ติดตามหลายคือหยังนี่ตั่ว เฮ็ด Shorts ลงโลด มีเวลาแฮ่งออกไปข้างนอกนั่นแฮ่งมีเวลาเฮ็ด Shorts หลาย เฮ็ด เฮ็ด Shorts เฮ็ดคราวเดียวหนึ่งมื้อละจักช็อตก็ได้ อืม <laughs> เบิ่ง อั่น อั่น จอดไว้จักสองสามเครื่องหนึ่ง แฮ่งสิไปไวหลายตั่ว เปิดไว้อยู่หั้นสองสามเครื่องคิดเบิ่งนะ มื้อหนึ่งเบิ่งจักว่าจักคลิป คราวเดียวก็ไปลืดลืดลืด ของข้อยนั่นบ่มีลูกเต้าบ่มาฮอดซาพี่น้องบ่มาฮอดซาแต่ อั่น พี่น้องร่วมบ้านนั่น ผ่านได้ก็ญ้อนพี่น้องร่วมบ้านแล้วก็ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงมาโยนเงินให้เทิงมา อั่น ซุแนว ไปทางเลียวก็ไคอยู่เป็น อั่น เป็นหยังบุญอยู่ พี่น้องทางเลียวเพิ่นก็โยนเงิน โยน โยนดาวให้หลายอยู่ อั่น ต่างชาติเพิ่นก็มาโยนดาวให้ ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ ได้ความร่วมมือจากเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้ามาโยนดาวให้ อีกจักหน่อยก็ผ่าน หวัดดีค่ะ คุณสุชาติขอบคุณหลายหลายเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อคุณสุชาติ สวัสดีทุกช่องเด้อคุณสุชาติว่า อั่น ยังบ่ทันได้ อั่น รู้จักกันกับคุณสุชาติก็ไปหาเพิ่นเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้ บ้านหนุ่มบอยเพิ่นก็ อั่น ยังบ่ทันได้ อั่น ผ่านเด้อคุณสุชาติ ไปเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันไปจับมือไป ไปนำกัน คุณสุชาติเลาก็เฮ็ดสองบ้านพู้นเดะ ข้อยบ่ทันไปเบิ่งเลาอยู่เลาผ่านจักบ้าน อั่น ข้อยก็แล่นเฮ็ดหลาย เทิงเรีลเทิง อั่น YouTube เทิง อั่น เฮ็ดสี่ช่องอยู่หลายข้อยจะวินหม่องแล้วล่ะคุมื้อนี้ เฮ็ดหลายช่อง <laughs> จำเป็นเขาเอิ้นจำเป็นต้องเฮ็ด <laughs> ได้เฮ็ดแล้วเลยก้มหน้าก้มตาเฮ็ดซั้นเดะ ก็สิเฮ็ดเท่านี้ล่ะบ่เฮ็ดต่อไปอีก เมื่อยเทิง